สวัสดีค่ะคุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ร้านเพชรมันตา เพชรพลอยหลุดจำนำ จำหน่ายเครื่องประดับหลุดจำนำและงานมือหนึ่งให้แก่ร้านค้าและผู้ใช้ สินค้าทุกชิ้นมีใบรับประกัน เพชรแท้ พลอยแท้ แบรนด์เนม สำหรับท่านที่กำลังมองหาของขวัญอันเลอค่าให้กับคนพิเศษหรือคนสำคัญ ติดตามชมการนำเสนอสินค้าได้ คลิปสุดท้ายของปีนี้ลงวันที่ 29 ธันวานะคะวันนี้นำเสนอสินค้า 8 รายการ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สินค้าชิ้นแรกแหวนทับทิมพม่าประดับเพชร เรือนทอง 18K หนัก 2.74 กรัม ประดับเพชร 4 ตัง 3 เม็ด รวม 0.12 กะรัต หน้าแหวนขนาด 0.9 คูณ 0.5 เซน แหวนเบอร์ 51 ราคา 8,500 บาทงานชิ้นนี้เป็นงานขนาดเล็กนะคะ นำทับทิมพม่าสีแดงฉ่ำเจียระไนทรงกลม และนำเพชรที่ขาวมาประดับบ่าข้างหนึ่งด้าน เป็นชิ้นงานเล็กๆที่ใส่ประดับแล้วดูสวยเก๋ งานไม่หรูหรา ไว้สำหรับใส่แก้เคล็ด หรือใส่ประดับนิ้วเพิ่มความสวยงามค่ะ เข็มกลัดหยกพม่าประดับเพชรกลมและเพชรแท่งเรือนทอง 14K หนัก 11.8 กรัม ประดับเพชรกลม 27 เม็ด 30 ตัง และเพชรบาเกต 4 เม็ด 15 ตัง ทั้งชิ้นงานรวมเพชร 0.45 กะรัต ชิ้นงานขนาด 3.2 คูณ 5.8 เซน ก้านกลัดยาว 3.5 เซน ระบบล็อกแบบหัวจักร ราคา 32,500 บาทงานชิ้นนี้เป็นงานที่ก้านกลัดมาแหลมคม หยกเป็นหยก Jadeite Type A setting งานดูมีความสวยหรู ใช้เพชรบาเกตมาประดับร่วมด้วย เพียงนำเข็มกลัดมาประดับเสื้อผ้าก็ทำให้ผู้แต่งกายดูดีมีรสนิยมยิ่งขึ้นค่ะ แหวนทับทิมโมเซมบิก ล้อมเพชร เรือนทอง 18K หนัก 7.3 กรัม ประดับเพชรกลมและเพชรแชปเปอร์ รวม 20 เม็ด 1 กะรัต ทับทิมโมเซมบิก 5.627 กะรัต พร้อมใบเซอร์ หน้าแหวนขนาด 1.4 คูณ 1.8 เซน แหวนเบอร์ 54 ราคา 36,500 บาท งานชิ้นนี้เป็นงาน setting สวยค่ะ และทับทิมเม็ดใหญ่ เพชรที่ประดับขาวและเล่นไฟทุกเม็ด รวมทั้งทับทิมเป็นทับทิมที่เล่นไฟดีค่ะ หน้างานขนาดกำลังดี ใส่ประดับนิ้วแล้วดูโดดเด่นสะดุดตา ตัวเรือนมาในสภาพดีไม่มีรอยจิกบุบหรือบิ่นค่ะ ทางร้านจัดส่งสินค้าฟรีทั่วไทยโดยระบบปณ EMS หากสินค้าไม่ต้องปรับไซส์หรือเซอร์พลอยชำระก่อน 14 นาฬิกาส่งของในวันนั้นค่ะ หลัง 14 นาฬิกาส่งวันรุ่งขึ้นค่ะ แหวนซัฟไฟร์ทรงหยดน้ำประดับเพชรงานมือหนึ่ง เรือนทอง 90 หนัก 8.4 กรัม ประดับพลอยประกอบด้วยไพลินซีลอน เขียวส่อง 2 เม็ด บุษราคัมและทับทิมสยาม เพชร 4 ตัง 2 เม็ด รวม 0.08 กะรัต หน้าแหวนขนาด 1.3 คูณ 3.5 เซน แหวนเบอร์ 52 ราคา 27,500 บาท งานชิ้นนี้นำซัฟไฟร์มาเจียระไนทรงหยดน้ำสีต่างๆ เป็นชิ้นงานที่ดีไซน์ออกมาได้สวย ใส่ประดับแล้วดูโดดเด่นไม่ซ้ำแบบใครค่ะ เป็นดีไซน์ที่นำพลอยแต่ละเม็ดมาอวดโฉมความสวยงามประชันกัน นำเพชรมาประดับแซมเล็กน้อย สีของพลอยหลากสีสัน ตัดกันได้ดูมีชีวิตชีวาค่ะ แหวนบุษราคัมทรงหยดน้ำล้อมเพชร 2 ชั้น งานมือหนึ่ง เรือนทอง 18K หนัก 7.77 กรัม ประดับเพชร ขนาด 2 ตัง 3 ตัง 4 ตัง 5 ตัง รวม 1.70 กะรัต บุษราคัมจันทบุรี 2.85 กะรัต พร้อมใบเซอร์ หน้าแหวนขนาด 1.8 คูณ 1.9 เซน แหวนเบอร์ 56 ราคา 56,000 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานขนาดใหญ่ที่ทั้งบุษราคัมและเพชรสวยเล่นไฟ เป็นชิ้นงานที่หน้างานใหญ่ขนาดใกล้เคียงเหรียญ 1 บาท ใส่ประดับแล้วเสริมความภูมิฐานสง่างามในการแต่งกายค่ะ การสวมใส่เพชรและอัญมณีอันเลอค่า เป็นการบ่งบอกความสำเร็จของผู้สวมใส่ เพราะคนส่วนน้อยในสังคมจะสามารถครอบครองสิ่งเหล่านี้ได้ค่ะ แหวนมรกตแซมเบียล้อมเพชร งานมือหนึ่ง เรือนทอง 18K หนัก 5.79 กรัม ประดับเพชร 7.5 ตัง 16 เม็ด รวม 1.20 กะรัต มรกต 2 กะรัต หน้าแหวนขนาด 1.2 คูณ 1.4 เซน แหวนเบอร์ 51 ราคา 47,500 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่สีมรกตสวยมากค่ะ ราคาของมรกตแปรผันตามแหล่งที่มาและสีของมรกต รวมทั้งความสวยของเนื้อมรกต มรกตโดยตามธรรมชาติจะมีเส้นใยรากผักชีและตำหนิจุดดำนะคะ แต่มรกตเม็ดนี้ตำหนิจุดดำหาแทบไม่มีเลยค่ะ setting ดูเรียบๆล้อมเพชรและประดับบ่าข้างงาน setting แบบนี้ใส่ได้ยาวๆค่ะ ต่างหูเพชรแถว งานมือหนึ่ง เรือนทอง 18K หนัก 3.3 กรัม ประดับเพชร 6 ตัง 10 เม็ด รวม 0.60 กะรัต ชิ้นงานขนาด 0.3 คูณ 1.5 เซน ราคา 19,500 บาท งานชิ้นนี้มาตอบโจทย์สำหรับผู้ที่ชอบงานดีไซน์แบบห่วง แต่ไม่สะดวกใช้งานแบบตัวหนีบหางกระรอก เป็นงานที่นำเพชรมาเรียงและทำ setting โค้งคล้ายต่างหูห่วง งานเพชรสวยขาว setting แบบนี้ใส่ได้กับโครงสร้างใบหูทุกแบบค่ะ ไว้ใส่ติดหูในชีวิตประจำวัน หรือให้เป็นของกำนัลอันเลอค่าสร้างความประทับใจกับผู้รับค่ะ ชิ้นสุดท้ายเข็มกลัดเขียวส่องดิบประดับเพชร เรือนทอง 18K หนัก 14 กรัม ประดับเพชร 21 เม็ด รวม 0.40 กะรัต เขียวส่องดิบพร้อมใบเซอร์ ชิ้นงานขนาด 3.5 คูณ 5.8 เซน งานชิ้นนี้ประดับเขียวส่อง 14 เม็ดนะคะ ก้านกลัดยาว 3.7 เซน ระบบล็อกแบบหัวจักร ราคา 42,000 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่เนื้อเขียวส่องสวยมากค่ะ ก้านกัดมาแบบแหลมคมใช้งานง่าย เป็นชิ้นงานที่มาในสภาพดี ใช้ทองหนักหนาแข็งแรง ทองหนักเกือบ 1 บาทค่ะ ความพิเศษของงานชิ้นนี้คือเขียวส่องเป็นเขียวส่องดิบที่ไม่ผ่านการเผาหรือปรับปรุงคุณภาพใดๆ และเนื้อของเขียวส่องสวยมาก เนื้อใสและเล่นไฟดีค่ะ setting งานดูมีความสวยหวานค่ะ ร้านเพชรมันตาปิดวันที่ 30 ธันวาถึง 2 มกราคม 67 นะคะ Merry Christmas and Happy New Year ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้มาโดยการกดไลค์ กดแชร์ Subscribe หรือคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ